ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม World War Z กับ part ที่ ห้า กันแล้วนะคุณผู้ชม ครับก็เมื่อ part ที่แล้วนะ กลุ่มผู้รอดชีวิตเดิมของเรานะครับ สี่คนนะนะ ได้รอดออกจากเมืองนิวยอร์กไปแล้วพร้อมกับทหารนะครับ ครับ แล้วก็ part นี้นะ เราจะมากันที่เมืองใหม่นะครับ กับกลุ่มผู้รอดชีวิตใหม่แล้วนะ ที่เมือง Jerusalem นะ ประเทศ israel นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มผู้รอดชีวิตอีกกลุ่มหนึ่งนะที่ยังรอดอยู่บนโลกนี้นะครับ ครับ ก็ในเรื่องอะนะเชื้อซอมบี้มันระบาดไปทั่วโลกแล้วนะ แล้วก็ในสถานที่ต่างๆในโลกนี้นะ ในหลายๆมุมโลกนะครับ ก็ยังมีผู้รอดชีวิตหลงเหลืออยู่นะ เราก็เลยต้องมารับบทเป็นกลุ่มนู้นกลุ่มนี้อะไรประมาณนั้นนะ โอเคครับ ผมก็จะไปกับตัวละครนี้เลยแล้วกันนะ เพราะว่าชุดสีเขียวนะ แค่นั้นแหละ ไม่มีเหตุผลหรอก แล้วก็ part นี้นะ ผมจะเปลี่ยนเป็นเล่นสายระเบิดนะครับ เพราะว่าสาย gunslinger เนี่ย เลเวลมันไม่ขึ้นแล้วไง เราก็จะเปลี่ยนเป็นสายระเบิดแทน โอเค เตรียมพร้อมเรียบร้อย ไปลุยกันเลยที่เมือง Jerusalem ครับ chapter หนึ่ง มากันที่เมือง Jerusalem นะครับ ก็เป็นซอมบี้หมดแล้วเหมือนกับเมืองอื่นๆเลย
We gotta hold for backup.
เราได้รับภารกิจมานะเขาให้เรามาช่วยเหลือด็อกเตอร์กรีน
He's dead if we wait.
โกนะ ครับ
We gotta get him out now.
ก็จะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะนะ เขาติดอยู่ในบ้านของเขา มาครับ มาเริ่มกันเลยที่เมือง Jerusalem นะ เนี่ยอ่านจากป้ายนะครับ ก็จะเขียนว่า Jerusalem นะ ก็ผมอ่านจากภาษาอังกฤษด้านล่างนะ ด้านบนอ่านไม่ออก เป็นภาษาแบบตะวันออกกลางประมาณนั้น ก็มากับลูกซองนะครับ แล้วก็มีเครื่องยิงลูกระเบิด แล้วก็ปืนพกเก็บเสียง โอเค พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย
We've got a lurker! Zeke, up ahead.
ระวังด้วยผมได้ยินเสียงไอตัว hunter อีกแล้ว แล้วก็ตอนนี้เราเป็นสายระเบิดแล้วนะคุณผู้ชม ก็คือเราไม่ต้องปาระเบิดแล้วนะครับตอนนี้เราจะเป็น
These checkpoints have alarms, so those
ระเบิดติดที่พื้นนะ เป็นเคมอไปแล้ว
extraction.
ก็คือซอมบี้เข้ามานี่ขาขาดแน่นอน
Clear our path to the house.
มาครับ เราต้องหาทางไปช่วยด็อกเตอร์กรีนโกนะครับ
What do we got?
เขาติดอยู่ในบ้านของเขา เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่สำคัญมากนะของเมืองนี้ เห็นเขาว่าอย่างนั้น ไปครับ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ซอมบี้พวกนี้ก่อน ไอ้พวกตัวเนียนๆเนี่ยนะ มันชอบเนียน แต่อย่าง อย่างนี่ไง เหยียบซะ คราวนี้เราโหดขึ้นเพราะว่าเราเป็นกลุ่มทหารแล้ว โอเคผมจะติดเคมอไว้นะ คือเราไม่ต้องใช้ระเบิดโยนแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นแบบระเบิดติดตั้งแล้วที่พื้น เป็นทุ่นระเบิดนะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนอาชีพแล้ว ตรงนี้มีลวด มา
This will be a deterrent.
เอาไว้ตรง ตรงไหนดี ตรงไหนดี เอาไว้กลางๆหน่อยดีกว่า ตรงนี้แล้วกัน เขาบอกว่าเราเหลือเวลาไม่เยอะแล้วแสดงว่าตรงนี้มาแน่นอนวางเคมอครับหนึ่งลูก นั่นแหละ วิ่งเข้ามาขาขาด ตรงนี้มีเครื่องยิงลูกระเบิดโอเคจำไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะมาแล้วนะครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ ใครใคร ได้ยินเสียง hunter นะแต่มันอยู่ไหนไม่รู้
On the bridge. That must be the alarm trigger.
ไปเราไปกดตรงนี้กัน แล้วก็เขาบอกว่ามันจะทำให้สัญญาณหวอดังนะมาแล้ว รู้เรื่องมาแน่นอนชุดใหญ่มาเครื่องยิงลูกระเบิดมา เสียงมาจากทางนี้ครับ พระจันทร์สวยนะเนี่ยคืนนี้มาแล้วครับเอาไปเลยเครื่องยิงลูกระเบิด กดหมดแม็ก เขาว่าเราเห็นตรงนี้อีกอันหนึ่งเก็บไปครับ เย้ย สับเขาให้เอาไปอีก กระสุนเยอะ จุดพลุใส่มัน ตรงนี้มี เคมา เคมอเคมอเร็ว มันข้ามเข้ามาโดนข้ามเข้ามาโดนแน่นอน วางวางให้ทั่ววางให้ทั่ว บูมาบู บึ้มวิไม่ตายเอาไปอีกลูก บึ้มเขาให้หลุด แล้วก็มันมี skill อันนี้ด้วยนะสายระเบิด เราจะสามารถวางระเบิดนะโดยที่มีโอกาสที่เราจะไม่เสียระเบิดด้วยนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั้ง ก็คือวางได้ฟรีอะนะประมาณนั้น ถือว่าดีมาก วางวางวางให้หมดวางให้หมดมาอีกแล้ว มาอีกแล้วลอกใหญ่เลยได้ยินเสียง อ้าวแล้วตรงนั้นระหว่างมันไม่โดนนะนั่นน่ะ ไปติดอยู่ในนั้นติดอยู่ในนั้นเหรอครับ มาแล้ว เอาแล้วลูกซองต้องมาแล้วครับ อุ้ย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 ยิงพื้นยิงพื้นนี่มีถังมีถัง มา part นี้เป็นลูกซอง เราใส่ประชิดครับ ผมกำลัง up skill ให้มันยิงไกลได้อยู่นะ ตอนนี้เลเวลยังไม่ถึง แต่ว่ามี skill reload ลูกซองไวนะ มันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่ง เพราะลูกซองมันค่อนข้าง reload ช้านะครับ แต่ damage เยอะ เฮ้ย ตัวอะไรมุดเข้ามาเมื่อกี้ ตัวระเบิดเห็นก่อนเมื่อกี้ หมดยัง โอเคครับ เขาบอกว่าเคลียร์แล้วนะ
Clock's ticking. Let's go.
เลือดไม่เอาแล้วกัน ตรงนี้มีร้อยนัดกับลูกซองอ่ะ เอาลูกซองเราใส่ลูกซองไป เคลียร์แล้วเพื่อนไป
Gates open. Move.
ต้องมองหาไวรัสด้วยนะ แล้วก็ ซี โฟร์ นะครับ อย่าลืม ซี โฟร์ นี่ของดี แต่ทางนี้ครับ
Green
เขาบอกว่าเราใกล้ถึงตัวด็อกเตอร์กรีนโกแล้วนะ
Lasers from the sky.
มีของให้เก็บไหม
Test site. Melted a Merkava tank.
มันเป็นเหมือน เหมือนปราสาทเลยนะ ปราสาทแบบสมัยก่อนนะนะ พวกอัศวินอะไรเงี้ย เป็นสิ่งปลูกสร้างนะครับ เนี่ยไงมีธงด้วยนะ หรือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์หรือเปล่า โอ เค
Get inside and board up that door.
เคลียร์ก่อน เฮ้ย ตรงนี้เข้าได้ มีปืนยิงระเบิด แล้วก็เลือดเหรอ ไม่เอาไป อุ้ย มาเยอะ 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 อุ้ย หลังเข้า หลังเข้า หลังเข้า
Moving in.
เอาลูกซองมาเลยแล้วกัน มาครับ ดีนะกระสุนเยอะ ตรงนี้เราปิดได้นะเนี่ยเนี่ย โอเค ปิดบาริเคดไปครับ เอาแผ่นไม้กันไว้ สงสัยจะได้ใช้เลือดแล้วล่ะ เอาก่อนแล้วกัน มา ตรงนี้มีเลือดอันใหม่ครับ เอาไปพยาบาล ปืนเราไม่เอานะ เหลือลูกซองรัวสิบแปดนัด ได้อยู่ ตรงนี้ระเบิด เก็บ อ้าว ลูกซองอันใหม่ เก็บ
I swear I smell a lurker.
ก็หมดแล้วนะ เหมือนพิพิธภัณฑ์หรือเปล่า หรือว่าเป็นปราสาทนี่ผมก็ไม่แน่ใจ
Balcony exit. One floor up will take us right to Gringo.
มาครับ อ๋อ ตอนนี้ยังไม่ตื่น เอาปืนเก็บเสียงไปก่อน เฮ้ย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  โดนอีกแล้ว แล้วเพื่อนก็ reload กระสุนพร้อมเราหมดเลยนะ อุ้ยตรงนี้ ซี โฟร์ ครับ เจอแล้ว แต่มันอยู่ด้านนอก โอเค จำไว้ก่อน ตัวนี้ตายแล้วนะ เอาไปทางนี้ โดนซะ โดน เรามีปืนเก็บเสียงมันก็ดีอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าบางจุดเนี่ย เรายังแบบไปเงียบๆได้
Alpha, you're coming up on the objective. Head for the searchlight.
แต่ว่าเมื่อกี้ผมเห็น ซีโฟร์
Copy.
ผมไปเอาก่อน
We see it.
ซี โฟร์ นี่ของดีมาก นี่ไง เจอแล้วได้ ซี โฟร์ แล้วหนึ่งลูก
Found the breaching charge.
มากันแล้ว มากันแล้ว
Got the lurker.
Hunter ร่วง ตรงนี้มี ของครับ
Alpha, you have targets moving on your position in force.
เป็นลูกซองแฝด ไม่เอา เย้ย มันลุกแล้วมันลุก อยากได้ไวรัสแต่ขอไวรัสหน่อย ไวรัส ไวรัสไม่มีเลย ตอนนี้ผมต้องเก็บเงินเยอะเลยนะ ไหนจะอัพปืนแล้วก็จะเก็บเงินอัพไอ้นี่ไปด้วยเลยนะ เจ็ดพันห้าร้อย นะ ไอ ตัวรี
Watch for ankle biters.
ที่มันรีอาชีพการสลิงเกอร์นะครับ ผมว่าน่าจะอีกนาน นี่ยืนหลับ โอเคเข้ามา เพื่อน
Doesn't look good in here. Friendlies!
โอเค เพื่อนเข้า ด้านนู้น
Anybody here?
ปิดเลย ปิดแผ่นไม้กันไว้เลยนะ
Up here! What do we got?
อ๋อ นี่ถึงบ้านด็อกเตอร์กรีนโกแล้วใช่ไหม ตรงนี้มีปืน
Negative, Alpha. They're almost on top of you.
กันก่อน กัน ก่อน
You'll have to engage.
อะไร อะไร โอ้ เคมอเยอะ เอาเลยครับ วางให้หมด มา ใครเข้ามาขาขาดแน่นอน อีกสามสิบวิ เร็ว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  แต่ว่าเราเจอนี่เยอะนะเนี่ย พยาบาลเนี่ย น่าจะใช้ได้ ตรงนี้ ตรงนี้
Claymore is live.
ปิดรูก่อน โอเค ตรงนี้อะไร
A little extra secure.
เป็นไอ้นี่นะ สายไฟ วางตรงไหนอ่ะ โอ้โห ต้องวางข้างนอก แล้วเราปิดไปแล้วด้วย อ๋อเนี่ยเหรอ ดร.กินโกใช่ไหม อยู่ในนี้เหรอ
Doctor Gringo?
อ๋อเนี่ยครับ
I thought I was dead.
เจอแล้ว เจอแล้ว เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ มันมายังอีกสองวิ ไปเร็วไปเร็ว เราจะวางสายไฟตรงไหนได้มั่งอ่ะ อุ๊ย นี่ตรงนี้ตรงนี้วางก่อนวางก่อน อ้าว ยังไม่ทันวางเลย เพื่อนช่วยด้วย เร็ว เออ สับมัน สับมันเร็วเร็ว โห โดนไปครึ่งหลอด ต้องปัดพิษออกก่อนอีก เร็วจะวางสายไฟ ช็อตมันซะ นั่นแหละ ปิดแผ่นไม้ด้วย โอเคครับ อยู่ก่อน ตรงนี้หน้าต่างพัง เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ปิดหน้าต่างซะ โอเค ผมเอาปืนนี้แล้วกันนะ ปืนรัว พารา เอส เอ ห้าแปด มาครับ ปิดตรงนี้ เฮ้ย มันเข้ามาแล้ว ปิดปิดปิด ปิดด่วน โอเค เราต้องคอยไปกันด็อกเตอร์กรีนโกด้วยนะ ตรงนี้เลือดครับ โดน อุ้ย ด็อกเตอร์กรีนโกโดนแล้ว อย่ามาทำด็อกเตอร์ อย่า ผมวางนี่เลย เคมอตรงนี้เลย ใครวิ่งขึ้นมานี่ รู้เรื่อง นี่ไงมาแล้ว บึ้ม บึ้มกันเข้าไป บึ้มเข้าไป โอเค ตรงนี้ได้อยู่ มีไอ้นี่ก็ยังพอได้อยู่นะ เคมอ ไอตัวกรีด ตัวกรีดเจอกัน อยู่สักไกลเลยตัวกรีด ต้องจัดการมันก่อน อ้าว โดนอีกแล้ว เพื่อนจ๋าช่วยด้วยเพื่อน นั่นแหละ เป่ามัน เป่ามัน โอ้โห เพื่อน ฟันไม่ได้โดนเลยนั่นน่ะ กว่าจะโดน ฮิวด่วนเลย ผมนี่โดนในตัว hunter นี่ตลอด ตรงนี้ เคมอ เอามา สับมัน สับ เพื่อนกันด้วยเราจะไปฆ่าตัวกรีดเพื่อน ไม่มีใครมากับเราเลย เอ้ย เฮ้ย ตัวใหญ่ โอ้ย ยังไปไม่ได้ครับ ตัวใหญ่มา บึ้มไป บึ้ม โดนอีกแล้ว โชกสแลม เพื่อน เพื่อนจ๋า เพื่อนเราจะหมดแล้วนะเพื่อน เร็วๆ โอ้ นี่ผมยังไม่ได้ฆ่าไอ้ตัวนั้นเลยอ่ะ แล้วเลือดไม่มีแล้วด้วยอ่ะ กรีดนะ กรีดอยู่นั่นน่ะ
Screamer down.
ได้อะไรมา เป็นลวดนะครับ ไปไปไป เอาลวดกันตรงนี้ ด่วนเลย ด่วนด่วน
I put down some barbed wire.
โอ เค ปิดปิด ไม่ต้องเข้าแล้ว ไม่ให้เข้าแล้ว ปิดด่วน ด็อกเตอร์กินโกเป็นไงบ้างเนี่ย ไปดูก่อน เอาเลือดมาด้วย เลือด ดูด็อกเตอร์ก่อน ห่วงด็อกเตอร์ ถ้าด็อกเตอร์ตายนี่ภารกิจเราจบ นี่ไงมีอยู่ตัวนึง โอเคได้อยู่ครับ
Dropping a mine.
ฮิวด่วนเลย ด็อกเตอร์เขามีปืนพกเก็บเสียงด้วยนะ ถือว่าไม่ธรรมดา เข้ามาทางไหนเนี่ยเพื่อน เพื่อน ทางนี้แน่เลย หมดยัง เอ้ย ทางนี้ก็มี โถ เพิ่งจะเจอนี่สายไฟ โอเคได้อยู่ อย่าให้มันเข้าไปหาด็อกเตอร์ได้ก็เป็นพอ มากันใหญ่แล้ว สับเขาให้ สับเขาให้ มันมาแล้ว มันมาแล้ว อย่า ไม่ให้เข้าครับ ไม่ให้เข้า ไหนตอนแรกบอกจะได้ลูกซองมา ลูกซองนี้ก็ได้ ดันไปเจอปืนกลลืมตัวอีกแล้ว เจอปืนกลของแรง คือแบบมันต้องโดนนะนะ ปืนกลที่มันต้องโดน ผมชอบ หมดยัง มากันทีละหน่อสองหน่อ เมื่อไหร่จะหมด ไม่ต้องปีน ไม่ต้องปีน กันด็อกเตอร์ไว้กันด็อกเตอร์ มากันอีกแล้ว มากันอีกแล้ว เฮ้ย ตรงนี้กระโดดได้ด้วยเหรอ อ๋อ นี่ไง รูมันเปิด โอเคครับ ปิดก่อนเลยงั้น อุดรอยรั่วซะ เรียบร้อย เติมกระสุน
I think we got them all.
ตรงนี้ปืนอะไรอ่ะ อาก้าไม่เอาเบื่อแล้ว เคมอมา เพื่อนยืนทำอะไรเนี่ย ยืนเฝ้าประตูเหรอ ยิงตูดมันซะ มากันอีกแล้ว อีกแล้วเหรอ หมดยัง เหมือนว่ามันอยู่ตรงเนี้ยนะ
Alpha, nothing moving out here. You're clear.
เห็นในแผนที่ โอเค เคลียร์แล้ว
Last doc. Yalla.
โอ้โห กว่าจะมากันนะ เพื่อน
Can't leave without the launch codes.
เอาไงด็อกเตอร์ ไม่ให้เราเข้า
Launch codes? Without them, the satellite is useless.
เขาบอกว่าเราไปก็ไม่มีผลอะไรนะ เราจะต้องไปหาของให้เขาก่อน อ้าว
Okay, uh, I've been tracking them.
เหมือนจะเป็น เอกสารสำคัญนะครับเราจะต้องเอาไปด้วย
One is at the hospital and one is at the consulate.
โอเคได้ แป๊บหนึ่ง
Kidding me?
เพื่อนบ่นใหญ่เลยนะ อุตส่าห์ช่วยตั้งนาน งั้นเดี๋ยวเราอาจจะกลับมาอีกหรือเปล่าเนี่ย โอเค งั้นติดไฟไว้ก่อนเลย
High voltage set.
ปิดบาริเคดซะ ต้องไปหากระเป๋าครับ เขาบอกให้เราไปหากระเป๋าสองใบนะ แล้วถึงจะไปได้ ด็อกเตอร์นี่เรื่องเยอะนะ ฮะ เดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวจะโดน ด็อกเตอร์
Burning through fuel here. Hurry up with those cases.
เราไม่มีพยาบาลแล้วด้วยตอนนี้ โอเคไป ขอให้ไปหากระเป๋าสองใบครับ ก็ต้องไปละ เรามี ซี โฟร์ ด้วยนะ แต่ว่ายังไม่มีประตูให้เปิด มา reload ให้พร้อม ไปหากระเป๋าให้ด็อกเตอร์สองใบนะครับ ตรงนี้ นู่นไง เอาอีกแล้วเหรอ เราไม่ได้เล่นอาชีพ gunslinger นะ มันเลยไม่ mark มันเลยไม่ mark บอกอะนะ โดนเลยเรา โอเค ได้พยาบาล ฮิวก่อนเลย
Alpha, I've got limited fuel here. Clock's ticking.
นี่ไง
Ready to go.
ซี โฟร์ ติดก่อนเลยครับ ผมว่ามาแน่ ตรงนี้ มาแน่ๆ
Charge is live!
เนี่ย เดี๋ยวระเบิดอะมาแน่นอน ใช่ไหม ตื่นแล้วนั่น
Dropping a mine!
มันตื่นแล้ว วางไว้ก่อนดัก ขอไปดูก่อนว่าในนั้นมีอะไรบ้าง โอเค
Claymore is live!
วางให้หมดเลย เยอะครับ ระเบิดเยอะ ก็ตรงนี้มีอันนึงนะ เนี่ย คุณผู้ชมเห็นไหม เราวางได้สี่จุดนะครับ แต่ว่าจริงๆเรามีระเบิดแค่ สามอันนะ
Alpha, I've got limited fuel here.
คือมันเป็น skill นะ
Clock's ticking.
มันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะไม่เสียระเบิดนะครับ เวลาวางไป มีเลื่อยกับ snipe เพเอา snipe มา
Ah, yeah, this will do.
ไป เวลาน้อย มาแล้ว มันมากันแล้วกรีดไอ้นั่นกรีดไอ้ตัวกรีดไอ้ตัวกรีด โอ้โหพิษมาพิษมาพิษมา ตัวกรีดก่อน ตัวกรีด โอเค ตัวกรีดตายก็เรียบร้อย เคมอวางไป อุ้ย นี่มันตัวพ่นนี่ เคมออีกหนึ่งลูก ไป สับ ปึ้ม ไม่ต้องกระเพก นี่อะไร ซี โฟร์ ครับ
C four!
โอเคดี
Let me know where to put it.
ไป ไปหากระเป๋ากันเพื่อน
Swapping out!
ตรงนี้เป็นปืนก๊อก เอามา เราน่าจะไม่ต้องเก็บเสียงแล้วผมว่า ซี โฟร์ นี่ไงติดเลยครับ ขอพยาบาลอันหนึ่งแล้วกันนะ
Take cover!
ขอร้อง ขอให้มีพยาบาล ถอยออกมาเพื่อน มันไม่กลัวระเบิดกันเลยนะพวกนี้ ปืน ขอพยาบาล
Digging
Alpha, I'm burning through fuel here.
อยากฮิวให้ เพื่อนมากตอนนี้
Hurry up with those cases.
นี่ไง เราจะฮิวให้อีธานแล้ว กัน อีธาน
Giving you a boost.
อีธานอ่ะ เราฮิวให้นายนะ นายเลือดน้อย
Next one's on me.
โอเคครับ เราปืนลูกซองดีกว่า
Good stuff.
ไปครับ ยังไม่เจอไวรัสเลยนะคุณผู้ชม เราต้องมาหากระเป๋าก่อนตอนนี้
Heading up these stairs.
กระเป๋ากระเป๋าเป็นยังไงนะ กระเป๋าเอกสาร พี ดี ดับเบิลยู เอ้ย พี ดี ดับเบิลยู ไม่เอาอะ อัพเต็มแล้ว ขี้เกียจเล่น อันนี้ปืนไฟไม่เอา เราต้องหากระเป๋าให้เจอกระเป๋า มันจะต้องวางอยู่ที่ เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว โอเค
Found it!
ได้แล้วหนึ่งใบครับ
Scratch one!
ไปไปไป
Excellent. Keep looking for the other one.
ต้องไปหาอีกใบหนึ่งนะ
Doctor, we're moving to find a second case. Stand by.
รอก่อนด็อกเตอร์
I'll be ready.
กำลังไป ไปหาอีกหนึ่งใบครับ หายหนึ่งใบแล้วก็จะรับตัวด็อกเตอร์ไปแล้ว เรียกกำลังเสริมมารับไปนะ น่าจะเป็นคอปเตอร์แล้วมั้ง ไปเร็วเพื่อนไปเร็ว กระเป๋าอีกใบเดียวเราจะได้กลับบ้านแล้ว ไม่ใช่กลับบ้านออกจากฉากเนี้ยนะ เพราะว่ายังเหลืออีกหลายฉากอยู่ โอเคเข้าทางนี้
Stick together, find that case.
หลัวเข้าหัวครับ มันตื่นแล้วมันตื่น อ้าว ใบนี้เจอง่ายจังอ่ะ เจอแล้ว โอเคก็ ดี
Got case two. Let's grab Gringold.
ได้ละไปกัน
In the desert north of here.
แล้ว ออกทางไหน ทางนี้เหรอ
Alpha, Ra'am has a Machbet auto anti-air system.
มีชั้นสองด้วย
We'd be shot down.
Heading up these stairs.
เย้ย หันมามันยืนชุมนุมกันอยู่ ชุมนุมอะไรกัน ฮะ ชุมนุมอะไรกัน โอ้โห เยอะเยอะเยอะ บึ้ม บึ้ม บึ้มมัน เฮ้ย โห ดีนะเนี่ย วิ่งมาครับ เจอพยาบาลพอดี ไปเร็วเพื่อน อยู่ไม่ได้แล้ว โอ้โห มากันเพียบ ไปละ ไปละ วางเคมอแล้วเพ่น แบบดิจิตอล ไปเร็ว อุ้ย ตรงนู้นมีตัวกรีดด้วยเหรอ กรีดอยู่ตรงไหนเนี่ย โอเคเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนคงวาร์ปมาได้ เราบล็อกแล้ว
Will you guys move your fucking asses?
โห มันกรีดอยู่ไกลมากตรงนู้น ไปเพื่อน เราไม่อยู่แล้ว ไปหาด็อกเตอร์กัน ด็อกเตอร์ ได้กระเป๋าแล้ว ไปเร็ว
Team, get in gear. Time to go.
โห ด็อกเตอร์นี่สายโหดมาก มีปืนพกเก็บเสียง
Consulate helipad.
ปิดประตูให้เรียบร้อย
We can use the rooftops to get there.
ไป เขาบอกให้เราไปที่ดาดฟ้านะครับ เดี๋ยวคอปเตอร์จะมารับ โอเคครับ เสียงมันอยู่ใกล้มากเลยอะ
I have a visual on you.
อาร์ พี จี เหรอ เอาก่อน เอ้ย มาแล้ว อาร์ พี จี บึ้ม เอาเครื่องยิงลูกระเบิดมาครับ เยอะมาก เยอะมาก เอาไปเลย เอาไปเร็ว โอ้โห มันวิ่งไปไหนกันน่ะ เติมให้พร้อม ไป ลูกซองมา ด็อกเตอร์ซ่อมอะไรอยู่ไม่รู้ อู้ย มาแล้ว มันมากันแล้ว รัวหมดแม็กครับ ลูกซองนี่มันดีอยู่นะ มันกระจายดีครับอันเนี้ย แล้วก็รัวด้วย หมดแล้ว ต่อด้วยพารา จริงๆมันชื่อปืน พี เอ อาร์ เอ นะ ผมเรียกพารา โอเค ระเบิดเต็มไป ตรงนี้มีให้เติม โอ้โห เคมอเยอะมาก เปลี่ยนปืนด้วย มา ตรงนี้พยาบาลฮิวก่อน โอเค พร้อม มาครับ เอส เค สี่หนึ่งหก อุ้ย มาแล้ว โอ้โห มันมากันแบบเป็นคลื่นเลยนะคุณผู้ชม ไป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  สรุปเราไม่เจอไวรัสนะเนี่ย part นี้
What do we got?
เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว มันจะขึ้นคอปเตอร์เรา ผมว่าเราไปใกล้ๆดีกว่าด็อกเตอร์เร็ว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  อย่าให้มันตามมา ไปไปไป มันจะปีนขึ้นคอปเตอร์เรา ตรงนี้ snipe เหรอเอา ฐานยิงฐานยิงนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะคือมันต้องเอ้ย มากันแล้วคุณผู้ชม งานเกิดแล้วเอา Barrett มา Barrett อย่าให้มันฆ่าคนขับได้เทหมดเกลี้ยง ตั้งฐานยิงตรงนี้ เคมอเคมอมา เคมอ ซอมบี้กำลังเข้ามาแล้วครับ แล้วยังไงแล้วยังไงฮะซอมบี้แล้วยังไง เคมอวาง วางให้หมด เยอะเยอะเคมอเยอะ reload ตัวพิษเหรอ เคมอวาง ตรงนี้อะไรอ่ะอ้าวนี่ไงฐานยิงนะ วางตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันน่าจะต้องขึ้นมา วางเคมอโหยังเยอะอะคุณผู้ชม สีฟ้าๆนี่เต็มไปหมดเลยนะตอนนี้ ดีมาก อาร์ พี จี มา ต้องให้ซอมบี้มันอยู่ห่างจากเราให้ได้มากที่สุดครับ มันจะวิ่งขึ้นบันไดนี่ไหมคงไม่นะ แต่ก็ช่าง วางให้หมดเยอะ พี่เยอะพี่รวยระเบิดพี่แจกให้หมดเลย บึ้มมาแล้วครับ โอเคมาขี่ปืน มีตัวเดียว เฮ้ยตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ มันขึ้นในแผนที่นี่ไงมากันแล้ว งงงงยืนงง มาแล้ว hunter อ้าวกระสุนหมดเหรอลืมเติมมา ไหนอยู่ไหนกันเนี่ย บูมา อาร์ พี จี ครับเต็มเต็ม ร้อยนัดมา เอาไว้เก็บไว้ก่อนคงไม่ได้ใช้ ทางไหนมา โอ้นี่ไง เร็ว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  ร้อยนัดมา กาดไม่ยั้ง ปืนแดงด้วยนะ เร็ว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  โอเคหมดละ ด็อกเตอร์อยู่ไหนอ่ะ อ๋อนู่นไงด็อกเตอร์โอเค โอเคมาแล้ว ต้อง defense ครับด่วนด่วน บึ้ม เคมอเคมอวางเยอะๆฝั่งนี้มันโดนหมดแล้ว มาเร็วมาเร็ว โหวางอย่างเยอะ ผมเอาลูกซองดีกว่ามาซองรัวลูกซองรัว มาครับ ลูกซองรัวมา เพราะว่าเราใส่ลูกซองอยู่แล้ว มาดิครับ ก็มาดิครับ ให้มันมา ล่วงไปล่วงไปซะล่วงไปซะโอ้ยตรงนี้มาตรงนี้มา โอ้โห กระสุนยิงไม่พอ ยิงไม่ทัน บึ้มบึ้ม อุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนล่วง เดี๋ยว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 ชักชักวิกฤตละเอาเอาปืนนี้มา วิกฤตละวิกฤตละตอนนี้จะรอดไหมเนี่ยเร็ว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  น้องบอกเลยนะว่าถ้าตายนี่ตายเลยนะครับ อ้าวไปยิงโดนเพื่อนโทษ ถ้าแพ้นี่เริ่มใหม่หมดเลยนะไม่เอาผมจะไม่ให้มันเกิดขึ้น ใครกรีดใครกรีด อย่าให้มันปีนขึ้นเร็ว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  ไหนอะ screamer อยู่ไหนอะ ได้ยินแต่เสียง โอเคเติมกระสุนก่อนโอ้โหมากันเพียบ ผมไม่แปลกใจเลยนะ Jerusalem มันมีแค่สาม chapter นะคุณผู้ชม เพราะว่ามันยากแบบนี้นี่เอง คือมันมาเยอะกว่าที่นิวยอร์กเยอะเลยนะ เร็ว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  อุ้ยยังมีเลือดอีกอันนึงเนี่ย ดีสำรองไว้ หวังว่าจะไม่ได้ใช้นะ ตอนนี้เราไม่มี claymore แล้วนะครับ กรีดเหรอครับมากรีดอะไรใกล้ๆ ไปเร็วเพื่อน ไปกันเร็ว คอปเตอร์พร้อมออกแล้วเร็ว ไปเร็วไปเร็ว โอเคกว่าจะรอด โอ้โหดูดีอย่างเยอะอะ คือมันยากมากเลยนะยากกว่าที่นิวยอร์กเยอะเลยอะ สุดๆจริงๆแต่ว่ารอดไปได้ก่อนหนึ่ง part
Lives and never make a goddamn difference.
กระโดดลงกันใหญ่เลยนะ bye bye โอเค ผ่านสักทีนะเหนื่อยมาก part นี้ มาดูซิว่าเลเวลเรา up ไหม up ป่ะ level up ครับเป็นเลเวลสิบเก้าแล้ว เสียดายนะหาไวรัสไม่เจอนะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าไปแอบอยู่ตรงไหน แล้วก็ปลดล็อก skill ด้วยลูกซองเราขึ้นมานิดหนึ่ง ลูกซองรัวก็ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เสียดายอ่ะไม่มีไวรัสนะไม่งั้นได้อีกห้าสิบ โอเคแต่ก็รอดไปได้นะ แล้วก็ขอดู skill ที่มันปลดล็อก skill อะไรมานี่ผมยังไม่ได้ up เลยนะเพราะว่าเก็บเงินอยู่ ก็พอมีเงินแล้วแหละ up skill นี้เลยนะจะได้มี claymore สี่ลูกนะครับ ไปแล้วก็เมื่อกี้ปลดล็อก พวก skill ยิงมา อืม โอเคเอานี้แล้วกันนะ ก็จะได้กระสุนของ primary weapon นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเวลาฆ่าได้ด้วย equipment นะโอเคเอานี้แหละ เหลือหนึ่งร้อยหกสิบห้านะตอนนี้จนมาก โอเคครับงั้นจบไปเท่านี้ก่อนนะ part นี้ครับก็สำหรับเกม World War Z นะ part นี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมครับก็เพื่อนๆอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ บ๊ายบาย